ใช่ไหม เฮ้ย โอเค นิ่งละ โอเค
พี่ปานรู้สึกไวมากอ่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
อุ้ย ไฟดับ โอเค โอเค พอละจ้า พอละจ้า
แผ่นดินไหวสิเนี่ย แป่ง
นี่ใช่อะไรวะพี่
ชั้นเจ็ด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอเค
เอ๊ะ
หยุดแล้วครับไหม เฮ้ย
ยังสั่นอยู่พี่ยังสั่นอยู่เบาๆให้พี่นั่งลงก่อน
เออยังสั่นอยู่เบาๆ <laughs>
โอ้โหตื่นเต้นจริงเลยวันนี้
ของหล่นด้วยเหรอ
นี่น่าจะเป็นตัวน่าจะเป็นไอ้คัด
คัทเอาท์
อ๋อไม่ไม่
บิลบอร์ดไอ้ standee ฮะ
ยังไหววะ เดี๋ยวผมลองโทรถามแฟนว่าแถวนี้มันไหวหรือมันเฉพาะตรงไหน
เฮ้ย